เรียนว่าจะหยุดพักฉีดน้ำให้น้องพักกันเป็นระยะระยะได้กำชับว่าไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะถ้ารู้ว่าสึกเหนื่อยทั้งคนและช้างให้พักทันทีอะไรประมาณนี้เราไม่เร่งนะคะเราเอาปลอดภัยเป็นหลัก
ครับแต่ดีใจที่สุดนะตอนนี้ก็คือ พอ นะครับคุณแม่ได้มายืนยันด้วยตัวท่านเองแล้วว่าบุญเย็นจะไปอยู่ในที่ ไม่ได้ไปลากไม้ไม่ได้ไปทำทัวร์ไม่ได้ไปทำอะไรไปอยู่ในที่เหมือนกับแบบว่า
ธรรมชาติ
ธรรมชาติสบายนะครับผมก็รู้สึกดีใจอยู่นะครับอย่างน้อยๆเขาก็เป็น ถึงว่าความสูญเสียของเราจะขนาดไหนนะครับแต่เราก็ยังดีใจที่เขาไปจากเราเขาก็จะได้ไปอยู่ดีไม่ใช่ว่าอู้ ออกจากเราไปทำงานอะไรก็แล้วแต่มันก็อาจจะบั่นทอนมาเหมือนกับมันจะมีอะไรต่อกันหรือเปล่าว่า เราพยายามผลักดันให้เขาไปตรงไหนก็ได้ขอให้ออกจากเราอย่างนั้นมันก็จะมีความพอตอนนี้มันกำลังโกรธอยู่มันดีใจอยู่มันสะใจอยู่แต่พออีกหน่อยก็จะมียิ่งสมัยทุกวันนี้จะมีคนบอกว่าลุงเหมา ช้างลุงเหมานะตอนนี้มันลากไม้นะโอ้มันจะไปไม่ได้แล้วมันไปทำงานหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม เราก็จะเหมือนจะว่าไม่สบายใจ ถ้ามันช้างนิสัยดีๆเขาไปทำงานยังไงมันก็ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงแต่นี่มันกลัวเขาไปทำงานหนักบ้างเราก็เป็นห่วงแต่ตอนนี้เราสบายใจแล้วนะครับสบายใจแล้วนะครับยังไงเขาก็ได้ไปอยู่ในที่ดีๆนะครับก็ขอบคุณนะครับคุณแม่อีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะแล้วก็ อะไรดีครับ แม่ของน้องพังบุญเย็นนะคะก็ไม่ต้องห่วงจะคอยอัปเดตความเป็นอยู่ของน้องพังบุญเย็นนะคะให้ได้ทราบพอดีตัวเองก็ไม่ได้มีอาชีพทางช้างเนาะก็ไม่ได้มีเพจมีอะไรมีแต่ Facebook อ่ะ ก็คงต้องตามทางนั้นนะคะเนื่องจากไม่ได้ทำพวกนี้เป็นอาชีพก็จะไม่มีอะไรอ่ะไม่มีช่องทางประชาสัมพันธ์เลยอะค่ะมีแต่ Facebook ของตัวเองอะนะคะก็จะพยายามอัปเดตให้แม่ๆได้ทราบว่าน้องอยู่ยังไงนะคะเป็นระยะจะได้ไม่ต้องห่วงกังวลลุงเหมาก็จะได้ไม่ต้องกังวลนะคะว่าลูกไปอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะลุงเหมาขอบพระคุณ
ครับผมครับขอบคุณมากครับต้นไม้ถูอะไรประจำแต่นี่หลายวันแล้วนะครับไม่ได้
ก็ต้องหาวิธีช่วยตัวเอง ก็ทำให้คนนอน
ครับผมก็กำลังจะเอาขึ้นนะครับรออีกสักครู่นะครับ จะพา ทาง
ไม่ต้องกลัวนะ
คุณน้าหันหน่อยค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะลูกเอ้ย เย็นไม่ต้องกลัวนะลูก เดี๋ยวเดินทางนะคะ ไปอยู่ที่สบายนะลูกนะ อยู่ที่สบายนะลูก
อันนี้เลย อันนี้มาดึงนี้ มีเชือกหรือไม่โซ่ไหม เอาหางนี่ไปพาดเลย ไป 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 ลุงลำ